วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 การหาแบบอย่างที่ถูกต้อง และนับถืออาจารย์ถูกคน สามารถประหยัดแรงได้มาก เต๋าไร้ความเป็นตาย ดำรงอยู่ตลอดกาล การศึกษาเต๋าคือวิธีการที่ดีที่สุด ในการศึกษาชีวิตที่ยืนยาว ครูบาอาจารย์ไม่มีสูงต่ำ และมิได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ในใจเรา ขอเพียงเชื้อเชิญอาจารย์ออกมาจากจิตภายใน ชั่วชีวิตนี้ก็ไร้กังวลแล้ว เขามีนามว่า เต๋า คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์ จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 49 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะเมล็ดพันธุ์ เบื้องหลังของความเชื่อถือคือการเคลื่อนไหวของเต๋า 2.2 เมื่อมีเต๋าจึงมีสัจจะ ไร้เต๋าย่อมไร้สัจจะ เบื้องหลังสัจจะคือการเคลื่อนไหวของเต๋า ผู้มีสัจจะข้าให้ความเชื่อถือ ผู้ไร้สัจจะข้าก็จริงใจ เรียกว่าเชื่อถือความมีคุณธรรม ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 17 และ 23 มีการกล่าวถึงแนวคิด ขาดความซื่อสัตย์ จึงมีคนไม่เชื่อถือ แล้วความเชื่อถือคืออะไรกันแน่เล่า ในบทที่ 21 ท่านเหลาจืออธิบายว่า เต๋าคือการดำรงอยู่ของวัตถุ ที่รวมคุณสมบัติ3ประการ เป็นหนึ่งเดียวคือ การสร้างสรรค์ กว้างใหญ่ และสมดุล ในนั้นมีรูป วัตถุ แก่น ความจริง และความเชื่อถือ คำว่าเชื่อถือนี้คือสื่อข้อมูล แม้จะดูราวกับไร้รูป แต่เบื้องหลังของความไร้รูป ย่อมต้องมีรูปรองรับอยู่แน่นอน จึงจะถูกสัมผัสได้ เช่นเดียวกับการมีพลังงาน จึงสามารถแปลงพลังงานได้ มีวัตถุจึงจะสามารถสร้างวัตถุได้ ความไม่มีของเต๋ามิใช่ไม่มีอะไรเลย กลับมีสรรพสิ่งครบครัน ดังนั้นมีเต๋าจึงมีความเชื่อถือ ไร้เต๋าย่อมไร้ความเชื่อถือ แน่นอน เบื้องหลังของความเชื่อถือ คือการเคลื่อนไหวของเต๋า บทบาทในตัวคนเราคือ คุณธรรม นี่คือการเชื่อถือความมีคุณธรรม เหตุใดจึงมีการไม่เชื่อถือดำรงอยู่เล่า เป็นเพราะแต่ละคนมาจากจุดลงทะเบียนที่แตกต่างกัน มีชิ้นส่วนหน่วยความจำของประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาแตกต่างกัน พรสวรรค์และอุปนิสัยจึงต่างกัน เมื่อคนเราเกิดมาแล้ว ยังได้รับอิทธิพลจากทางด้านสิ่งแวดล้อม การศึกษา และประสบการณ์เป็นต้น ดังนั้น รูปแบบการคิดจึงไม่เหมือนกัน เมื่อทัศนคติต่างกัน การทำงานจึงไม่เหมือนกัน และปรากฏความแตกต่างระหว่างดีกับไม่ดี เชื่อถือกับไม่เชื่อถือขึ้น อันที่จริง การที่บางคนไม่รักษาคำพูด ทำงานไม่มีสัจจะ มิใช่เขาเป็นคนไม่ดี แต่เป็นเพราะคุณสมบัติ ความน่าเชื่อถือของเขาถูกสิ่งปฏิกูลบดบังไว้ ขอเพียงชำระล้างให้ทันเวลา สัญชาตญาณเดิมของมนุษย์ ล้วนแต่ดีกันทั้งนั้น แม้ในตอนนี้ เขาจะเป็นผู้มีระดับต่ำรับฟังเต๋า จะหัวเราะเยาะเย้ยก็ตาม อริยบุคคลยังคงเชื่อว่าในสัญชาตญาณธรรมชาติของเขา มีเต๋าอยู่ ต้องมีสักวันที่เขาจะกลายเป็นเต๋าได้ นี่คือการเชื่อถือความมีคุณธรรมที่อริยบุคคลพึงมี อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 เผยแพร่วันที่ 1470